สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะในงวดของวันที่สิบห้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปัน ชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิก ได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็ ขอให้โชคดีเฮงปังๆนะคะฝากทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆถ้ามืดเนาะน้องแอดกลับขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะท่านใดมารับชมยินดีด้วยนะคะเข้าคู่หนึ่งนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ เข้าในตัวนี้นะคะสี่ห้านะคะเมื่อวานนี้ตัวเด่นก็มาทั้งเจ็ดแล้วก็ สี่นะคะพี่ๆเข้าในคู่นี้นะคะสี่ห้าเมื่อวานนี้ชุดโค้งสุดท้ายเข้าไปในรอบ ปกติเลขบนนะคะเข้าไปในตัวเน้นตัวเจาะนะคะยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะเมื่อวานนี้ตัวเด่นก็มาทั้งสองตัวเนาะท่านใดมีโชคลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวมารับชมของวันนี้ต่อนะคะย้ำนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้เด่นที่หกแล้วก็สอง แล้วก็ หนึ่งนะคะพี่ๆวิ่งลูดที่หกนะคะโค้งสุดท้าย เน้นไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกห้า แล้วก็ หกแปดนะคะ สองหนึ่ง สองแปดนะคะพี่ๆสำหรับ ชุดเน้นนะคะท่านใดชอบก็นำไปพิจารณาดูได้นะคะตัวกันวันนี้นะคะกันไปที่แปด แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็ เก้าแปดนะคะพี่ๆสำหรับ ตัวกันนะคะสามตัวในวันนี้เม็ดเดียวนะคะสำหรับตัวกันเม็ดเดียววันนี้นะคะน้องแอดให้ไปก็จะเป็นนะคะ แปด หก สองนะคะพี่ๆสำหรับเม็ดเดียวสามตัวนะคะลองวิเคราะห์ดูนะคะถ้าชื่นชอบหรือว่าเปรียบเทียบดูนะคะกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะสำหรับ หวย ฮานอยในวันนี้นะคะชุดโค้งสุดท้ายขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะเน้นไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปดแล้วก็สองหนึ่ง สองแปดนะคะวันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านปังๆสวัสดีค่ะ